นี่ ติดหล่มแล้วพี่น้อง โอ้โซ่โซ่ก็บ่ได้เอามาเนาะ สภาพตอนนี้คือ ตีนหน้าห้องได้แต่ว่า <laughs> ตีนหลังบ่ขึ้นเนาะ ตีนหลังบ่ขึ้น แถมคาไถพร้อม โซ่ก็บ่ได้เอามาพี่น้องถ้าโซ่เอาโซ่มานี่มัดล้อมันเนาะ มัดล้อติดไม้ขึ้นเนาะพี่น้อง โอ้ย จำมับ เป็นได้พี่น้องเป็นได้ ว้าวุ่นเลยทีนี้ นอนเฝ้ารถ